สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสศิชาคุณเวช ชื่อเล่นชื่อตังตังค่ะ เป็นตัวแทนหมู่รักเร่ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องสิ่งที่ประทับใจในการเข้าค่ายลูกเสือ-เนตรนารีค่ะ สิ่งที่ประทับใจของหนูมีมีสามอย่างคือ หนึ่ง การ แสดงรอบกองไฟค่ะ การแสดงรอบกองไฟทำให้หนูและเพื่อนๆได้รับข้อคิดไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สอง การทำอาหารค่ะ การทำอาหารทำให้หนูและเพื่อนๆฝึกความพยายามและฝึกความสามัคคี เพื่อในการวางแผนค่ะ แล้วก็ สามารถนำไปประกอบอาหารให้ ผู้อื่นทานได้ค่ะ สาม คือการทำ ซี พี อาร์ ที่ไปฝึกที่ศูนย์ฝึกจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ค่ะ การทำ ซี พี อาร์ ทำให้สามารถรักษาผู้อื่นที่จมน้ำได้ค่ะ
อ่าการทำ ซี พี อาร์ ก็คือการช่วยชีวิตเบื้องต้นก่อนใช่ไหมคะลูก แล้วหนูอ่ะประทับใจอะไรในการทำ ซี พี อาร์
ประทับใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ แล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นที่ทำไม่เป็นด้วยค่ะ
อืม หนูจะเอาไปสอนใครคะ
จะจะนำไปสอนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ๋อ จะนำไปสอนคุณพ่อคุณแม่เยี่ยมมากเลยนะคะ
ประทับใจฐานคณิตคิดเร็ว เพราะว่าได้ฝึกการคิดเลขค่ะ
คิดเลข หนูชอบคณิตใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ต่างๆปรบมือให้พี่ต่างๆหมู่รักเร่ค่ะ